สวัสดีจ้าทุกคน มาพบกับนุชอีกแล้วเด้อค่ะในช่อง Sukanya Pakin มื้อนี้นุชก็จะพาทุกคนมากิน ตำกุ้งแดงซาดิสอีกแล้วจ้ะทุกคนแบบเผ็ดๆฉ่ำๆเลยเนาะจ้ะเนาะเห็นบ่ เนื้อหวานฉ่ำจ้ะ แล้วก็ผักเอ้ยนุชก็ <laughs> มีขนมจีนเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะหอมแดง หอมแดงหอมดองจ้ะผักนุชก็สิมีซ้ำนี่ล่ะจ้ะทุกคนไปจ้ะทุกคนไปแซ่บๆนำกัน โอ้ไปนำคือน้ำลายไปนำคือเก่าละค่ะอยากแล้วเบิ่งขอจุ่มน้ำจิ้มน้ำจุ่มน้ำจิ้มน้ำตำ อืม มาก็น้ำตำอร่อยอีกแล้ว อร่อยตลอดอ่ะ ตำเองก็แซ่บเอง ราดลงไปจ้ะทุกคน แดงฉ่ำ อืม อืม อร่อย <coughs> เปรี้ยว กุ้ง แดงนุ่นเอาไปดองน้ำปลาเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เอามาตำ กลมๆราดลงไป คำใหญ่ โอ้ my god เผ็ด คุย ห่งเลยจ้ะ อืม ใส่มะละกอ โอ้ my god แซ่บ เข้ากับน้ำตำหมาก หมากของหมากมากมาก <laughs> มันแซ่บจ้ะ อืม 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 แซ่บ ราด ลงไป อืม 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 เส้นหมักฮุงเคลือบไปด้วยพริก อืมเออ เห็นหน้าหนูบ่จ้ะ สิให้แล้ว ยิ่งเผ็ดยิ่งอร่อย กินไปหายไปน้ำกินไปน้ำหายไปน้ำสไตล์นุชละจ้ะ อืม อืม ช่วงนี้นุชสิ บ่ค่อย ลงคลิปเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่า กำลังเตรียมตัวกลับไทยจ้ะทุกคน ดีใจ สิได้กลับไทยแล้ว อยู่นี่มาสี่ปี เนาะไผเป็นไผเป็นไผก็ดีใจเนาะจ้ะเนาะ อืม เตรียมของซุมื้อจ้ะ ก็สิบ่ค่อยมีเวลาลงคลิปเนาะจ้ะเนาะ ก็ เอาไว้พ้อกันอยู่ที่ไทยเนาะจ้ะเนาะคลิป อาหาร <laughs> พาชิมอาหารที่ไทย อืม ไปจ้ะทุกคน อืม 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 มากก็ สะใจมาก อืม ขอเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วจ้ะเนาะ อันนี้ก็เหลือแต่พริกกับเส้นบักฮุงนิดๆหน่อยๆนะจ๊ะเนาะ <laughs> ไปจ้ะทุกคนแซ่บๆกัน อืม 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 ครับ อันนี้ก็บ่ถิ่มนะจ๊ะเนาะ เอาไว้เล่มอีกรอบนึง อืม ปาด สิหายนะจ๊ะทุกคน แบบนี้ละสไตล์นุช <laughs> มากินแบบนี้เนาะจ๊ะเนาะทุกคนเนาะอย่าว่าอย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อคันว่านุชกินเผ็ดแต่ว่าจมว่าเผ็ดเผ็ด ก็มันเผ็ดเนาะจ้ะแต่ว่านุชก็มักกินจ้ะทุกคน จังได๋ก็เว้าได้แต่คำนี้นะคะมักกินเนาะค่ะเนาะไปแล้วจ้ะทุกคนจังนั้นนุชก็ฝากคลิปไว้ซ้ำนี้กันเนาะค่ะทุกคนเนาะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย